ผัวถูกลอตเตอรี่ 37 ล้าน อึ้งเจอเมียขอหย่าหอบลูกหนี ชีวิตพังใน 2 ปี หมดสิ้นทุกสิ่งอย่าง ใครจะรู้เงินที่ได้กลายเป็นทุกขลาภข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวจากเว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ซึ่งเมื่อ 30 ตุลาคมนะคะ เว็บไซต์ดังกล่าวได้เผยว่าในหวัง เคยมีครอบครัวที่แสนสุขกับภรรยาและลูกน้อย2คน เนื่องจากเขาและภรรยาต่างก็ทำงานเป็นข้าราชการ แม้รายได้จะไม่สูงมากนัก แต่พวกเขาก็มีบ้าน มีสภาพการเงินที่ไม่ติดขัด ลูกๆก็เติบโตอย่างแข็งแรง เชื่อฟังพ่อแม่ นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง แต่แล้วในปี 2565 ในหวังได้ไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนๆ ตอนนั้นเขาเห็นว่าเพื่อนคนหนึ่งที่เคยมีผลการเรียนธรรมดา ออกหน้าจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเพื่อนทั้งหมดที่มาในวันนั้น ก่อนจะรู้ว่าอีกฝ่ายเพิ่งกลายเป็นเศรษฐี เพราะถูกหวย 2 ล้านหยวน หรือราว 9.4 ล้านบาท ได้เห็นเพื่อนสามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างเสรีแบบนั้น ในหวังก็ตัดสินใจยึดเพื่อนเป็นแบบอย่าง เขาเริ่มซื้อลอตเตอรี่ด้วยความหวังว่าจะได้รวยแบบเพื่อน นับจากนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ได้รับเงินเดือน เขาก็จะแบ่งเงินก้อนใหญ่ไปทุ่มซื้อลอตเตอรี่ แม้จะถอนทุนคืนไม่ได้สักที เขาก็ไม่คิดจะเลิก ฝ่ายภรรยาพยายามเตือนเขาหลายครั้ง บอกว่าลูกยังต้องเข้าโรงเรียน เขาจะใช้เงินทิ้งขว้างแบบนั้นไม่ได้ แต่ในหวังกลับไม่ได้ใส่ใจคำพูดของภรรยา แถมยังดูถูกว่าเธอประหยัดเกินไป คิดอะไรสั้นๆ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คู่รักมีเรื่องทะเลาะกันนับครั้งไม่ถ้วน และภรรยาเองก็ปวดใจไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดสามี จึงกลายเป็นคนไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ แต่แล้ววันหนึ่งโชคก็เข้าข้าง ในหวังถูกลอตเตอรี่จริงๆ เป็นจำนวนเงินรางวัล 8 ล้านหยวน หรือราว 37 ล้านบาท เขาดีใจจนร้องลั่นบ้าน วิ่งไปกอดลูก เขาคิดว่าหลังจากเขาถูกลอตเตอรี่ภรรยาคงไม่ต่อว่าเขาอีก ชีวิตครอบครัวของเขาจะต้องดีขึ้น อย่างไรก็ตามในเวลา 3 เดือนต่อมา ชีวิตครอบครัวอันแสนสุขกลับถึงจุดแตกหัก โดยหลังจากในหวังถูกลอตเตอรี่ได้ 3 เดือน ภรรยาของเขายืนยันว่าจะพาเขาไปยังบ้านพ่อแม่สามี และบอกกับทุกคนว่าเธอต้องการหย่า เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าฉันไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้อีกแล้ว คุณกับฉันต้องไปสำนักทะเบียนด้วยกัน ต่อให้ฉันไม่ได้รับเงินสักหยวน ฉันก็จะหย่ากับคุณ ด้านพ่อแม่สามีได้ยินก็ตกใจ พวกเขาคิดว่าสะใภ้วู่วามเกินไป ต่อให้เธอไม่ได้อยากกอบโกยเงินของสามี แต่ก็ควรคิดถึงอนาคตของหลานทั้งสองคนด้วย จากนั้นพวกเขาก็พยายามโน้มน้าวสะใภ้ให้เปลี่ยนใจ พร้อมถามเหตุผลที่เธอต้องการหย่า สะใภ้จึงยอมเปิดปากเล่าความจริงที่เกิดขึ้น กลายเป็นว่าหลังจากถูกหวยภรรยาพยายามบอกให้ในหวัง เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน และเตรียมพร้อมเพื่ออนาคตของลูกๆ แต่เขาไม่รับฟังเธอเลย แถมยังใช้เงินอีกมากมายเพื่อซื้อลอตเตอรี่ต่อ เขาเริ่มใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย แสวงหาความสุขจากชีวิตติดหรู เช่น ล่องเรือยอชต์เล่นพนัน กินดื่มอย่างไม่คิด แถมยังไปเที่ยวเตร็ดเตร่กับกลุ่มเพื่อนใหม่ที่รู้จักหลังมีเงิน แต่เมื่อใดก็ตามที่ภรรยาถามถึงแผนการใช้เงินในอนาคต ในหวังกลับส่ายหน้า ที่แย่ไปมากกว่านั้นมีครั้งหนึ่งภรรยาห้ามปรามไม่ให้เขาไปคาสิโน ในหวังจึงตบตีเธอต่อหน้าลูก แถมภรรยายังรู้ว่าสามีนอกใจเธอทันทีหลังถูกลอตเตอรี่ เห็นสภาพของเขาในตอนนี้ เธอรู้แล้วว่าตัวเองไม่มีทางหยุดเขาได้ เธอจึงอยากหย่าตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะไม่อยากให้ชีวิตลูกต้องพังเพราะพ่อ อีกทั้งหากเธอหย่าตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ยังจะได้ส่วนแบ่งจากเงินรางวัลของสามี เพื่อนำมาเก็บไว้ให้ลูกได้ใช้จ่ายในอนาคต หลังจากการเจรจาในศาลนานหลายวัน ในหวังกับภรรยาก็หย่ากัน โดยที่ภรรยาจะได้รับสิทธิ์ในตัวลูกทั้งสองคน อีกทั้งในหวังยังต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรรายเดือน และแบ่งเงินให้ภรรยาอีก 2.5 ล้านหยวน หรือราว 11 ล้านบาท เพราะเงินที่ได้รับจากการถูกลอตเตอรี่ ถูกตัดสินว่าเป็นสินสมรส เมื่อหย่าแล้วก็ไม่มีใครคอยเตือนสติในหวังอีกต่อไป เขาเริ่มใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหนักขึ้น จนในเวลาเพียงแค่ 2 ปี เขาก็ใช้เงินที่ได้จากการถูกลอตเตอรี่ไปจนหมด แถมยังเลือกที่จะขายบ้านหลังเดียวที่มี เพื่อให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างอู้ฟู่ต่อไป เขายังซื้อลอตเตอรี่ต่อเรื่อยๆ แต่โชคไม่เข้าข้างเขาอีกแล้ว ในหวังหมดสิ้นทุกอย่าง จนสุดท้ายก็ตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากอดีตภรรยา เมื่อเธอเห็นการใช้จ่ายของเขาหลังหย่า เธอก็ไม่แปลกใจที่สามีตกอยู่ในสภาพนี้ อย่างไรก็ตามอดีตภรรยายอมช่วยเขาเพียงเรื่องเดียว คือไม่เรียกร้องให้เขาจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูบุตรอีก แต่หลังจากนี้ขอให้เขาอยู่ห่างจากเธอเข้าไว้ และอย่ามาที่บ้านของเธออีก เพื่อไม่ให้รบกวนการใช้ชีวิตของ3คนแม่ลูก ตอนนี้เองที่ในหวังรู้ตัวแล้วว่าเขาสูญเสียทุกอย่างไปจริงๆ จากน้ำมือของตนเอง ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงแค่กลับไปหางานใหม่ พยายามสร้างชีวิตของตนเองขึ้นอีกครั้ง เพื่อที่อย่างน้อยจะได้ขอร้องให้ภรรยายอมให้เขาได้เจอหน้าลูกอีกสักครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ